จ้าพี่น้องถึงงานแล้ว ฮอดงานแล้ว แม่นมานะบ่นั่น <laughs> เสื้อเหลืองๆ แม่นบ่แม่แม่นมานะบ่เสื้อเหลืองๆสวัสดีค่ะ <laughs>
อ๋อ
เอาไหมแม่
กินก๋วยเตี๋ยวของก็อิ่ม
แห้งนี่อยู่นั่น
โอ้จะกินจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้
แซ่บอยู่แม่นบ่
อร่อยอยู่นะ
แซ่บอยู่
คือว่ามาผู้เดียว
สวัสดีครับ
คิดฮอด
อ๋อ
แม่พอไปกินข้าว
มาช่วยงานฮอดวันที่2ที่ขอนแก่นแล้วก็จะส่งรถคืนให้กับน้องอุดมแล้วก็จะไปขายไก่ทอดโจโจ้
จ้าไปลูก
ก็ฮักแพงคือเก่าแม่ติ๋ม
หัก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 
ครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านติดต่อ วันที่30พฤษภาดูคิวไว้แล้ว
ครับ
จะไปมันใกล้บ้าน
อืม
ใกล้จากเอราวัณไป
อยู่เมืองเลยบ่
อยู่เมืองเลย
อ๋อ
ไปเที่ยวนะ
ต่อ
บ้านติดต่อ
บ้านผู้ใด
บ้านพี่มัด
อ๋อเอ้า
พี่มัดอยู่คนเอราวัณ
ไอ้มัดอยู่บ้านติดต่อบ่
บออยู่เอราวัณแต่ไม่ไกล
อยู่เอราวัณอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ใกล้กัน
ขายของ
ไปขายไก่ทอดเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าพี่น้องเราไปเล่นอยู่ไปรำอยู่ที่นู่นก็จะไปให้กำลังใจ
อ่า
ค่ะ
แบบ
ปาโก้
สู้ๆฮักแพงคือเก่า
ขอบคุณครับ <laughs> ไป อ๋อเพิ่นมาขับรถซอย
เรียน
สมบูรณ์ที่
ขอเชิญแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทางคณะกรรมการเพิ่น
ไปแม่เดี๋ยว
ได้ฝากประชาสัมพันธ์มาสำหรับผู้ที่อยู่ภายในบริเวณบัตรนะครับ บ่ว่าจะมอไซค์บ่ว่าจะเป็นรถยนต์บ่ว่าจะทุกอย่างนะครับที่
สอยดาวบ่ พัดลม
กีดขวาง บ่ว่าทางคณะกรรมการเพิ่นจะปิดประตูแล้วก็เก็บบัตร
แม่เดินเร็วๆกว่านี้หน่อย <laughs> หนัก
ก
ยังไงเร็วกว่านี้แน่หนัก
แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงทุกท่านในบริเวณบัตรนะครับ
เวทีเฮา
แจ้งทางประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องทุกท่านในบริเวณวัดนะครับตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นจะ
ระแวงบ่ระแวง
เริ่มปิดประตูแล้วก็เก็บบัตรก็ขอให้ท่านได้ เอารถ มอเตอร์ไซค์รถยนต์
สนามกว้างกว่าเมื่อคืนนี่บักหลาย
ท่านเอาสิ่งของ สิ่งที่
สนามกว้างก็มาขึ้นอยู่บ่
ที่ลงมาเอามากีดขวางไว้
คืนนี้เวทีก็ตั้ง
เคลื่อนย้ายออกจากบริเวณวัด เพราะว่าทางคณะกรรมการเพิ่นได้เก็บบัตรผ่านประตูแล้ว
บรรยากาศ
ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้
สวัสดีครับคุณปอ
เอารถมาบริเวณวัดเนาะ
ไปหลอกก่อน
ฮะ
ฉันไปหลอกก่อน
ตอนนี้ก็ยัง
สอบมันไหนนะ
พี่น้องรถ
ไหนนะ
อีก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
ซ้อม ดารารุ่นเดียวเอ้ยยังก่อน ดาวจรัสฟ้าปวดหัวม่วน
อ๋อ โอ้เวทีเพิ่นตั้งแล้วล่ะตอนนี้
ปิดประตู
มันสิสั่นๆจักหน่อยนะเพราะว่าหนูถือของขางหนึ่งหนักเดี๋ยวมันสะเทือนกัน สะเทือนกันเลยตึกตักเลย โอ้จะว่าเรายัดอีหยังใส่แหน่โคตรหนักเลย บรรยากาศหลังเวทีแป๊บใส่หาซุ่มเจ้าของเห็นบ่บัดเนี่ยดีครับนี่ดีครับเห็นฮักแพงอยู่เลยตอนนี้
เต้นเฮาตรงนี้ทั้งคู่
แม่น
ดีค่ะ
จ้าเอสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่กั้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไดคือนอน
ลาลอยไปทั้งตัวตน
เจ็บสวง
จุกเลข
หัวชนลูกหัวชน
ไม้ระวัง
อันตรายนะเนี่ย
ไม่
ใครอยู่ถือมองนี่ข้าถือมองนี่เรียบร้อย
บ่ใครอยู่
โอ้ตัวว่ามันเป็นเหล็กอันนี้เขาเชียว
คันถือมองนี่เรียบร้อย
ฉลาดเฮ็ดเนาะนี่แม่นี่แม่
ดีนะที่โดนอันนี้
นี่แม่
บอนี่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 ตัวนี้นี่นี่นี่แตกเหล็กด้วยตรงเลย
กินข้าวกันหรือยังผู้ใดเคยกินยาแก้ไอ
ระวังแตกด้วยตา
ไอเหรอลูก
ไอ
ยาแก้ไอหนูนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวชิย่างไปเอายาอยู่ เป็นคีสเลดป่ะ
เพราะว่ามันมี
เป็นเด็กเป็นเล็กก็ให้นวดหมดเลยนี่
หนาวแล้วก็ไปนอนนั่นก็หนาวค่ะ
อ๋อ
หนาวฮอดกลางเว้นแม่จนไปพากันเว้ย
ไปนอนอยู่
เป็นหนาวเป็นละเป็นหอนๆค่ะ
ไปนอนอยู่
อยู่ใกล้งานเท่านี้ค่ะประมาณ2 โล
พอเหรอแม่แม่มาตั้งเปลี่ยน
มันเป็นแบบมิสเลดป่ะ
ก็ลูกค่ะ
มันเป็นขัดๆอยู่ตรงเนี้ย
หนูเคยไอแบบนี้เป็นเดือนค่ะเวลาหนูไอแบบนี้ไอเป็นเดือน
ใช่ไหม
จนว่าได้ไปอันพ่นยาเพราะว่าหนูเป็นปอด
เกี่ยวกับปอดแล้วมันก็ถือฝุ่นมันไม่กันล่ะมันขึ้นกับอากาศ
ขี้ฝุ่นกระไรมันขึ้นขี้ฝุ่นหลายหลาย
การเป็นภูมิแพ้
ไอเมื่อคืนนี้มันบ่ตอนเว้ากับอีแม่อยู่บ่ได้ไอละลายอันเม็ดฟู
ละลายเม็ดฟูอยู่ไหนวันละเม็ด
ไอ เป็นฉากค่ะไอแต่มาแต่
มันหนาวมันหนาวแล้วปอด
ทั้งหนาวทั้งขี้ฝุ่นฝุ่นกระไรเนาะเมื่อคืนเนาะ
ฝุ่นพอ
อันนี้ขี้มูกย่อยว่าเศร้าอยู่นี่ก็ได้
มันพอกันแล้วเพิ่นเก็บคิงมากกว่า
สวัสดีจ้า
เจ็บคิงบ่
มาแล้ว
เจ็บคิงบ่อ๋อตายแล้วหัวเข่าว่าซ้ำบ่เตะ
แพงมาแล้วจ้าช่องปาโก้ลำเพลิน OFFICIAL พี่น้องครับอัปเดตที่ลาครับ
สวัสดีช่องปาโกน้ำเนเด้อ
เป็นอย่างนอกแบบนี้เนาะสวัสดีครับแม่ติ๋ม
เพิ่นอันนั้นเพิ่นไอ
น้ำจีน
โอ้
เพิ่นคันเดือคันตัวก็เลยให้แม่กัน
กินก๋วยเตี๋ยว
บีบนวดให้
นวดกันประจำพี่น้อง
นวดกันประจำ
ติดมือแม่ยิ่งกว่าติดมือผู้อื่น
จ้างได้เด้อค่ะ
บ่รับงานหรอ
หมอนวดผู้นี้นวดดีดีค่ะ
งานแต่ละค่ะซุมที่ยังก็เป็นเนอะเป็นคนมักนวด
เราเฮ็ดได้หลายอย่างเลยพี่น้อง
ดีค่ะ
โอ้ความรู้รอบตัวอีหลี
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า
หาบันได
ยังไก่กับผู้ปออยู่
พรุ่งนี้ใช่ไหมโชว์
ไก่กับผู้ปอแม่ปออยู่
นี่แหละ
ไป
มื้อมาโชว์แม่นบ่
ย่านลูกก็ได้ อาบาดู
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา
เอาทุกช็อตเลยลูกเอา
เส้นทางหมอลำชักนำทางก้าว รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ ศรัทธา แฟน แฟน และขอฟังเสียงแน่นๆ ยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่น ยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆ อยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ฮักชาลา เด้อแฟนเออ
ผ่านลูก
เออวันนี้ไม่ขาดสักค
ให้ได้แบบนี้ล่ะ มีแต่ว่าเฮาใส่อารมณ์จักหน่อย
แรกสิได้ขึ้นซ่า
อย่าล้น
เด้อพี่น้องเด้อ ดูว่าดนตรีมัน
เอาแบบ ใส่อารมณ์ไปนำ
จ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้
เด็กหน่อยคุณ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูไปเรื่อย
ตามความฝัน
นี่แหละ
และขอ
เดี๋ยวเปลี่ยนทางใหม่ปวดขา